ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนงนุชอีกแล้วนะครับพา Butter มาดูไดโนเสาร์ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเดินถึงไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับทีมงานนะครับมี Butter มีหม่าม้ามีเจนิวกำลังจะเดินเข้าข้างในนะ ก่อนจะเข้านะครับมีรถทหารจอดอยู่นะครับ คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Butter ชอบนะครับ Butter นำไปแล้ว ตอนนี้ Butter แวะดูรถทำความสะอาดนะครับ เรากำลังไปดูรถคันสีส้ม ตามด้วยรถขูด โอเค ไปสถานีต่อไป ตอนนี้เราเจอไดโนเสาร์แล้วนะครับ ไดโนเสาร์ชุดแรก เป็นไงบ้างครับ Butter เห็นไดโนเสาร์แล้วเป็นไงครับ
ลงไปจับไหม
เห็นไงครับ
ลงไปไหม
ค้างเลยเหรอ ป๊าป๊ากำลังเข้ามาถ่ายให้ดูไดโนเสาร์ใกล้ๆนะครับ ไล่กันไปทีละตัวเลย ชื่อชื่อเสียงมันดูเอาเองเลยนะครับอยู่ด้านล่าง โอ้ตัวนี้ตัวคอยาวโอ้โหก็จะถ่ายครบคอมันยาวมากเลย นี่ตัวน้อยหน่อย ชื่อมันอยู่ตรงนี้เลยนะ มาถัดมาถัดมา ช่วงนี้สวนนงนุชเข้าฟรีนะครับสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มนะ เข้าฟรีได้ถึงสิบห้าพฤศจิกายนถ้ายังไงเช็คข้อมูลกันอีกทีนึงก่อนมาแล้วกัน แต่ค่ารถนี่ต้องเสียเองนะแต่ถ้าเกิดเดินเข้าไปเนี่ยเข้าฟรีได้เลย Butter นำไปแล้ว
โหเจนี่ยังไม่กลัวเลย
อ่าเจนิวจับจับให้ Butter ดูนะตัวนี้ ตัวนี้หัวสีน้ำเงินเลยนะ ตัวน้อยหน่อย ชื่อของมันชื่อ
เฮ้ย
กินนารีไมมัดขอนแก่นแอดซิด
มาม้ารู้
โอ้โหดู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 เจนิวไม่มีความกลัวเลยนะ
เจนี่จะขี่ข้างหลังไงหมอม้ารู้
เจนิวงับหางมาเลย เจนิวจะงับหางมาแล้วงับไปแล้วโอเค
ตัวที่บัตเตอร์ชอบ
อ่ะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะหม่าม้ากับน้องนิวถามว่าทำไมไดโนเสาร์เนี่ยมีชื่อประเทศไทย มีความหมายว่าไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยขุดพบเจอในประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นนครราชสีมา ไปสืบค้นกันใน Google ต่อได้นะครับ โอ้โห Butter Butter เริ่มฟื้นแล้วนะครับ Butter จับ
จาก
ไดโนเสาร์ปากนกแก้วแล้วมั้งเนี่ยปากเหมือนนกแก้วเลย โอ้โห เจนิวขี่มันเลยดูเพื่อนๆ น้องๆเพื่อนๆ เจนิวขี่มันเลย โอเค เดินต่อนะ แวะตรงนี้มาเจอรถตุ๊กๆนะครับ เจนิว เจนิวเข้าทุกคัน เพราะเจนิวอยากออกช่อง YouTube นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เจนิวอยากออกช่อง YouTube มาก มาเจอตัวนี้อีกแล้วนะครับ ไดโนเสาร์ นี่แค่เฉพาะทางเข้านะครับ ยังไม่ถึงจุดที่มีไดโนเสาร์เยอะๆนะ ตัวนี้น่าจะมาจากประเทศอาร์เจนตินาเลยน้องๆ มาเจอตัวอะไรอีกเนี่ย เหมือนแกะคอยาวเลย นี่ มีตัวนี้อีกนะ เหมือนมากเลยนะ เทนโนสปอตดิลัส เป็นไงบ้างครับน้อง Butter น้อง Butter ฝืนยัง
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อย
เจนิวยืนบังตามฟอร์มอีกแล้วครับ
ป๊าป๊าให้เห็นข้างหลังด้วย นี่ Butter มองป๊าป๊าก่อน
โอ้ Butter จับมือเขาเลยเหรอ โอ้โห เจนิวรูปรูปตัวใหญ่เลย โอ้ Butter เก่งนะนี่ ไปไหนต่อ โอ้จับตัวนี้อีก Butter มาเยี่ยมนะ โอเค โอ้ Butter แอบเห็นรถคันแดงนะ โอ้โห ตัวนี้ดูตัวนี้กันเลยน้องๆ หน้าตาขี้โกงหน่อยๆ
ป๊าเขาบอกว่าเดินไปตรงนู้นจะเป็นภูเขาไดโนเสาร์
ฮะ
ภูเขาไดโนเสาร์
นี่ มีรถคันแดงคันใหญ่มาก น้องๆดูรถคันใหญ่นี่นะ อุ้ย มีติดเครื่องด้วย นี่เขาทำงานอยู่ข้างบนนะครับ เขากำลังตกแต่งต้นไม้อยู่ข้างบน โหยังไงสูงมากเลย ดู Butter Butter มองใหญ่เลยครับน้องๆ Butter มองใหญ่เลย นี่เขาทำงานอยู่ข้างบนนะครับ ปลูกต้นไม้อยู่ข้างบน รถอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปต่อ
กลัว
นี่ เป็นปูนปั้นและอิฐปั้นไม่แน่ใจนะ
แม่มาที่ไทย
เออหมาม้าบอกว่าหมาขอถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปให้หมาม้ากับ Butter หน่อยนะ Butter ครับ
เฮ้ย Butter มีน้ำน้ำตก
สวนนงนุชนี่มันใหญ่จริงนะครับอันนี้เขาเอาเหล็ก กล่องมาทำเป็นน้ำตกเท่ดีเท่ดี โอเค นอกจากรูปปั้นไดโนเสาร์แล้วเนี่ยยังมีคิงคองด้วยนะ ดูคิงคองดูความเหมือนของมัน เหมือนซะยังคิดว่าเป็นของจริงนะครับ โอ้นี่คิงคองตัวผู้กับตัวเมียนะ โอ้โห เราลองเข้าไปดูเขี้ยวมันใกล้ๆหน่อย โอ้เหมือนจริงมาก โอ้โห
ประชาสัมพันธ์
อ่าถัดมา
คุณจิราธรที่มากับคณะอทวอุทัยธานี ให้มาขึ้นรับที่ชานชาลาในเวลานี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เป็นไดโนเสาร์อะไรไม่แน่ใจนะแต่ชื่อมันจะอยู่ตรงนี้นะ ป๊าป๊าก็เดินถ่ายไดโนเสาร์เพลินเลยนะตอนนี้ ลองดูแล้วอ่านชื่อกันเอาเองตามป้ายเลยนะน้องๆนี่หมาหมากับเจนิวรออยู่ตรงนี้นะ นี่มีฮวงจุ้ยน้ำด้วยฮวงจุ้ยน้ำเท่ ตรงนี้เป็นสวนลูกหมูนะครับมีของเล่นของเด็กนะ ตอนนี้ Butter เขาจะ ลุยแดดไปหาเสือ ไปแล้วนะครับทีมงานลุยแดดไปแล้ว
ดูก้ากันอยู่เลย
ก่อนจะเจอเสือเราเจอฝูงลิงก่อนนะครับ น่าจะเป็นลิงอุลักกุตัง Butter ลุยไปแล้ว
ว้า
พี่เสือตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะ Butter จะขึ้นมาดูพี่เสือตรงนี้ นี่ไงน้องๆ พี่เสือตัวใหญ่มาก นี่เขามีสวนดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะ นี่เราเรามาจากตรงนู้นเลยนะ ร้อนๆตรงนู้น วิ่งมาร้อนมาก ดูเสือตัวใหญ่ขนาดไหน ดูหางมัน ดูดูดูความใหญ่ของเสือ ดูความใหญ่ของเสือ โอ้โห ใหญ่ไหม ตอนนี้แก๊งลูกหมูจะลุยต่อนะครับทุกทีมาเรานั่งรถเข้าไปนะครับวันนี้เราจะเดินเข้าไปนะ เพราะเราไม่อยากเสียค่านั่งรถนะครับ เมื่อกี้เจอ นักท่องเที่ยวบอกว่า เดินบนนี้สบายกว่านะครับเข้าไปสักพักหนึ่งถามว่าไกลไหมก็ก็ไม่ไกลใกล้ไหมก็ไม่ใกล้เดี๋ยวดูกันว่า จะใกล้หรือไกล เห็นป้ายบอกให้ไปไดโนเสาร์ตรงไปนะครับ เมื่อกี้น้อง Butter บอกว่ากิ้งก่าใหญ่ๆนะครับตอนแรกไม่เห็นนะเห็นแต่ตัวเล็กๆอยู่ตามกำแพงตรงนี้นะน้องๆ พอหันไปดูข้างบนนะจ้าเอ๋กิ้งก่าตัวใหญ่เลย อ่ะตอนนี้ Butter กับเจนิวไปต่อแล้วนะไม่รอกันเลย ตอนนี้เราเดินมาถึงดงเต่าทองนะครับแมลงเต่าทองเจนิวกับ Butter ค้างเลยครับ เจนิวขยับเข้าไปใกล้หน่อยว่าเต่าทองตัวใหญ่ขนาดไหน Butter ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่ไหม
Butter บอกว่าเต่าทองตอนนี้
ใหญ่
ไม่ค่อยสนแล้วเมื่อไหร่จะถึงไดโนเสาร์สักที แต่ตรงนี้นะตรงนี้นะเพื่อนๆมีมี ผึ้งยักษ์ โอ้โหดูความใหญ่ของมัน น้องๆ ดูเทียบกับมือนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กันต่อ Butter เจนิว พร้อมไหม Butter ขอมาดูไอ้เจ้าแมลงตัวนี้อีกหน่อยนะก่อนที่จะไปดูไดโนเสาร์ โอ้โหดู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  ดูหน้าเจนิว เต็มไปหมดเลยนะดูดูมือเจนิวกับตัวโอ้มันใหญ่ Butter บอกว่ามันใหญ่นะ
ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ
โอเค Butter เราไปต่อเลยเถอะไปหาไดโนเสาร์กัน
จริงๆด้วย
โอ้โหมีฝูงหมูป่าด้านหลังนะ Butter บอกมามาให้ดูหน่อย นี่เอาป้าซูมให้
ไป ตรงนู้นมีไดโนเสาร์นะ เอาเดี๋ยวไดโนเสาร์ขึ้น
บัตเตอร์บอกว่าต้องเงียบๆนะเดี๋ยวไดโนเสาร์ได้ยิน โอเค เราใกล้จะถึงดงไดโนเสาร์แล้วน้องๆติดตามกันไปอีกแป๊บหนึ่ง
ทำไมนะ
ทำไมนะ Butter ว่าอะไรนะ Butter ว่าอะไรนะลูก
Butter นายนายชาวดุน
เดี๋ยวไดโนเสาร์ตื่น
ฮะ อ๋อเบาๆเดี๋ยวไดโนเสาร์ตื่น
เดี๋ยวไดโนเสาร์วิ่งหนี
โอเคถ้างั้นเราต้องเบาๆกันนะ
โอเคไป เย็นๆใจเย็นๆดูบันไดก่อนดูบันได
ตอนนี้บัตเตอร์กำลัง ตามหาไดโนเสาร์นะ เพื่อนๆ
ดูบันไดนะดูบันไดดูบันไดก่อน
เอ๊ะบัตเตอร์จะเจอไดโนเสาร์ไหมนะ คอยดูนะครับ เอ๊ะไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนะ
เตอร์
เอ๊ะ
ว้าว
เอะ
เตอ๊ ร์
Butter ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนบอกป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊ายังไม่เห็นเลยลูก
อยู่ไหนอะ โห
ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนครับ
นู่น
ไหน
เห็นยัง
น่า
ฮะ Butter เห็นไดโนเสาร์แล้วนะเพื่อนๆ เราอยู่ข้างบน เดี๋ยวป๊าซูมให้ดู เป็นไง ไดโนเสาร์คอยาว ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยเลย เยอะมาก แต่ข้างล่างนี่รู้สึกจะเป็นเหมือนกับเอ่อ ป๊าป๊าไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรป๊าป๊าไม่ไม่บอกดีกว่า ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วสวยมากเลย ร้อนด้วย มีตรงเดินไปตรงนู้นจะเห็นดงไดโนเสาร์นะ แต่ว่า วันนี้เราคงไม่เดินนะ เอ๊ะ Butter หายไปไหนนะ เดี๋ยวป๊าป๊าดูตามไปดูหา Butter ก่อน โอ้ Butter Butter กำลังทูพระ โอ้ โอ้ ท่า Butter ครับ นี่เขาเรียกว่าท่าอะไร นี่เขาเรียกว่าท่าอะไร
ไหนไหนทำไมดิ
โอ้เขาเรียกว่าท่าอะไรนะท่าเนี้ย ท่ากิ้งก่า
กัน
อ๋อจะเห็นกิ้งก่าอยู่ตรงนู้น โอ้ ใช่ใช่ใช่ น้องๆ ดู Butter แอบเห็นกิ้งก่าอยู่แต่ไกลเลยนะชี้ โอ้ตอนนี้เสียงเสียงระฆังดังมากออกมาตีระฆังดัง Butter ตีไหม
ไม่ตี
Butter ไม่ตีนี่เขามีระฆังให้ตีนะครับ โอเค
เต่าเต่า ป๊าป๊าเต่า
เดี๋ยวเราไป ดูอะไรต่อดี
ป๊าป๊าเต่า
อ่า Butter กำลังจะไปตามล่าหาไดโนเสาร์ต่อนะครับ ตอนแรกเรากะว่าจะไม่เดินไปถึงใกล้ๆนะ แต่เห็นเจนิวเรียกร้องเราก็เลยเออเดี๋ยวเดินไปอยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนะเนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่จุดพักนะครับ ระหว่างทาง ป๊าป๊าเลยซูมให้ดูไดโนเสาร์ก่อน เดี๋ยวเส้นทางที่เราต้องเดินต่อไปนู่น
เขาน่าจะให้เรา เอาวางเอาตังค์เราไปนะ
ดูนะครับ แต่ว่าดูซูมให้ดูก่อน
คนขายไม่อยู่อ่ะลูกแล้วหมาจะให้หนูกินเนี่ย เฮ้ย เออใช่ไหมพี่เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เลย
ตอนนี้อยู่ที่จุดพักนะครับ มีน้ำมีไอติมนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะครับ ไอติมก็น่ากิน ตามในตู้เลยนะครับ แท่งละ ยี่สิบบาท ถูกมาก อุดหนุนเขาได้เลยนะ จะมีน้องคอยบริการขายอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผู้ร่วมทางกำลัง กินทั้งน้ำกินทั้งไอติม
คนล่าคือคนล่าไดโนเสาร์
โอ้โห อร่อยไหมครับ Butter
อันนี้รสสามสีก็จะเป็นรสกีวีแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็
โอ้โห ดูหน้าตาดูหน้าตาเด็กคนนี้ น่าจะอร่อยจริงๆ โอเค เดี๋ยวพักให้น้อง Butter กินก่อนนะ
อ่าฮะ
หลังจาก Butter กินของตัวเองเสร็จ Butter เห็นของป๊านะครับ ป๊าป๊าอยากรู้ว่าของป๊าป๊ารสอะไรนะครับ
เอาไหมมาซื้อให้
นี่หม่าม้าเอาน้ำขวดจิ๋ว โอ้ย
สิบบาท
น้ำหน้าตาเป็นไดโนเสาร์นะครับหม่าม้าเอามาอวด
สิบบาท
หม่าม้าบอกสิบบา
น้อง Butter ชอบไหมมาซื้อให้เอาไหม
ท
เอาไว้ใส่น้ำไม่กินเนาะ
ตอนนี้
โอเคเนาะ
Butter บอกว่า Butter ไม่สนนะ Butter กินไอติมอร่อยมาก โอเค เอาป๊ากินไอติมก่อนนะ นี่นะน้องๆ ใครจะฟินได้เท่า Butter กินไอศครีมแล้วก็มีวิวไดโนเสาร์อยู่ด้านหน้า ฟินสุดๆ บอกได้เลยว่าฟินสุดๆ
หนูคงร้อนมากค่ะลูกแก้มหนูแดงลูก
แต่อากาศวันนี้ร้อนมากนะ แก้ม Butter แดงแดง
อืม
น้องๆจะมาก็ต้องเตรียมตัวกันมาให้ดีนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ตอนนี้ให้กินไอติมไอติมละลาย
ค่ะทิ้งถังขยะลูก
ดูดูดูวิววิวที่ Butter มองนะเพื่อนๆวิวนี้เรานั่งอยู่ในศาลานะ
ครับ
นกเดมอน
นกเต็มหมด
โอ้นกอะไรลูก
นกเดมอน
นกฮูกสีขาวเต็มหมด
หมาเห็นตัวอะไร Butter
เออ
จระเข้ จระเข้ยักษ์ Butter มันกำลังจะมากินเสือ โอ้ มันกำลังจะกินเสือค่ะ นู่น มีไดโนเสาร์จับปลาได้หนึ่งตัว โอ้ เรากำลังจะไปหุบเขาไดโนเสาร์กันนะคะ โอ้โห ฝูงไดโนเสาร์เยอะเลย นี่ โอ้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยหมาม่าไม่รู้จะถ่ายอะไรก่อนเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้
อ้าว
Butter เดินไม่ไหวแล้วนะป๊าป๊าจากคนถ่ายต้องมาเป็นคนอุ้ม Butter แล้วนะ เพราะว่าระยะทางไกลพอสมควรเลยนะ เด็กตัวน้อยๆก็น่าจะไม่ไหวแหละ
โห Butter ดูอะไรครับ Butter เห็นอะไร Butter เห็นอะไรลูก
ไหนชี้ให้เพื่อนๆดูที่เสาอยู่ตรงไหน Butter
โอ้โห
อ๋อ นี่ Butter ชี้ให้ดูอ่ะหมา นี่ Butter ชี้พี่เสาให้ดู
โอ้โห เต็มไปหมดเลยลูก ไป ลุยกันต่อเลย นี่มีจระเข้อยู่ตรงนี้ด้วย อือหือ นู่น ตรงนู้นก็มีอีกนะ เห็นไหมคะ น้อง Butter เดินไม่ไหวขนาดพักกินไอติมแล้วไอ้ลูกหมู โอ้เตอดูไดโนเสาร์ตัวนี้ดิ ดูสีแดงอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ มีอะไรอยู่ในปากด้วยนะ เห็นไหม โอ้ อย่าว่าแต่ตรงนั้นเลยดูข้างล่างหมาหมาดิว้าเต็มไปหมดเลย อุ้ย แล้วไดโนเสาร์กินอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์กินอะไรเข้าไปอ่ะ กินตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ตัวของจริงมันตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้ นี่ ไดโนเสาร์ไม่ไป จะไปแล้ว มีอยู่สองตัว แอบอยู่ตรงนี้ แดดก็แรงแต่ลมก็มีนะคะ นี่ โอ้ตัวนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะมีเขี้ยวด้วยอ่ะ ฟันมันน่ากลัวมากเลยโอ้ยพอเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ไดโนเสาร์คอยาวดูที่ Butter ชอบ นี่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 คือรถที่บริการนักท่องเที่ยวนะจ๊ะ โอ้ดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิ คอยาวมาก ดูสิ โอ้ อุ้ย มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ไดโนเสาร์มีปีก อ้าวน้อง Butter เดินไปไหนแล้วอะ Butter ไปไหนครับ
มีเสาอีกนี่
นอนไหนมามาไปดูสิ
นี่
โอ้โห
นี่ตัวหลากสีเลย
สีสวยจังเลย โอ้ยมีเสียงเด็ก มีเสียงเด็กตื่นเต้นอยู่บนนู้นโอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือไดโนเสาร์มันเยอะมากจริงๆหมาม่าอาจจะถ่ายได้ไม่หมด เยอะจริงๆ ครั้งนี้เดินกันมานะคะ ไม่เสียค่าเข้าไม่เสียค่าอะไรใดๆเสียค่าไอติมไปเมื่อกี้นี้
มีอีก มีอีก
โอ้โห
บอกมาม้ามีอีก บัตเตอร์บอกมาม้ามีอีกอยู่ข้างล่าง
นี่ที่หมาม่าถ่ายไปเมื่อกี้นี้
อ๋อไดโนเสาร์มีปีกมีอีก
นี่ ไหนมันอยู่ตรงไหนลูก
ชี้ให้มาม้าดูสิ ชี้สิ นี่
โอ้โห
จอเข้โอ้บัตเตอร์บอกจอเข้
โอ้จระเข้อยู่ตรงนู้น เป็นฝูงเลยโอ้โห ระวังมันจะกัดกันนะ ระวังมันจะกัดนะ
ตอนนี้ Butter กำลังจะมาลาไดโนเสาร์ก่อนนะครับ จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ Butter จะมานะ นี่ตรงนี้วิวสวยสุดๆ ดูได้เลยวิวสวยสุดๆแต่มารอบนี้จะไม่ขอลงไปนะ นี่นี่ดูตัวนี้ Butter จะมา bye bye ตัวนี้ก่อน ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้อะไร
น้องเกีย
ฮะ
ของบัตเตอร์ของ
ของ Butter แปะอยู่
ของบัตเตอร์อยู่นี่
อ่ะ Butter Butter bye bye พี่สาวตัวนี้ก่อนนี่ bye bye ยัง Butter bye bye พี่สาวก่อน bye bye ครับ Butter เดี๋ยว Butter มาหาใหม่นะ อ่ะ Butter bye bye พี่สาวนิดนึง
เดี๋ยวเรากลับแล้วโอเคไหม กลับนะ
โอ้โหลาไปด้วยพี่สาวตัวคอยาวตัวนี้เลยนะ นี่ป๊าป๊าแถมให้ตกท้ายอีกหน่อยนึง ถ้ามาเองยังไงต้องเดินมาถึงจุดนี้นะครับเพื่อนๆน้องๆเด็กๆ โอเคลาไปด้วยจุดนี้เลย